สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง BADZNEW ค่ะ ช่องที่จะนำเสนอวิธีการเล่นและเทคนิคต่างๆนะคะ ในแบบฉบับที่เข้าใจง่ายค่ะ ให้เหมือนกับว่าเราได้ตะลุยภารกิจต่างๆไปด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม God of War Ragnarok ค่ะ เออซึ่งขอบอกก่อนเลยนะคะ ขอเตือนก่อนนะคะ ถ้าใคร ยังไม่อยากเห็นสปอยใดๆอะไรก็ตามให้ปิดคลิปนี้ลงไปก่อนนะคะ หรืออาจจะแอดเก็บไว้แล้วค่อยกลับมาดูทีหลังเมื่อคุณพร้อมแล้วก็ได้นะคะอ่าแต่ขอย้ำไว้ก่อนว่าใครที่ไม่อยากโดนสปอยอ่ะให้ปิดคลิปนี้ไปก่อน เตือนแล้วนะคะทุกคน เอาล่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่ตัวเองตัวเราเองเนี่ยได้เล่นเกมนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็พบว่ายังมีระบบของการต่อสู้นะคะ ที่ตัวเกมไม่ได้บอกแล้วก็ไม่ได้สอนเราด้วย ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาแชร์สิ่งที่ได้เรียนรู้ทั้งหมดนะคะ แบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ เอามาอธิบายให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้สามารถนำระบบคอมแบทหรือว่าระบบการต่อสู้นี้ไปใช้กันได้นะคะ เอ่อซึ่ง ระบบคอมแบทเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้หรือไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองมารับชมคลิปนี้กันดูนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าท่าชาร์จขวานน้ำแข็ง ทำได้โดยการกดสามเหลี่ยมค้างค่ะแบบนี้นะคะ แต่อันนี้พวกคุณอาจจะรู้กันมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ ก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับหรือสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้นะคะ นั่นก็คือสำหรับดาบแห่งหายนะ เราต้องกด สามเหลี่ยมรัวๆค่ะ มันถึงจะเร็ว เดี๋ยวเรามาลองท่าธรรมดาเบสิกก่อน นั่นก็คือการกดสามเหลี่ยมค้าง เป็นแบบนี้นะคะ ความเร็วความช้ามันจะเป็นแบบนี้ อ่ะทีนี้เรามาลองเป็นสามเหลี่ยมรัวๆ ปุ๊บ อ่ะ มันจะขึ้นไฟ เร็วกว่านะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ตรงพื้นนะคะแป๊บเดียวไฟมันจะขึ้นแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะ อ่ะ อยากจะบอกว่าการกดดาบแห่งหายนะนะคะ เคล็ดลับมันอยากจะย้ำทุกคนอีกรอบก็คือ การที่จะทำให้ดาบติดไฟเร็วที่สุด ไม่ใช่การกดสามเหลี่ยมค้าง แต่เป็นการกดสามเหลี่ยมรัวๆค่ะทุกคน โอเคนะ เอาล่ะ เรามาต่อกันข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือท่าปิดฉากของดาบแห่งหายนะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองท่าเบสิกของมันก่อนนะคะ ก็คือการกด อาร์ หนึ่ง ห้าทีมันถึงจะติดอะเนี่ย ปึ๊บ อ่ะ เอาเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบ กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น่ะ ต้องหกทีกว่ามันจะติดเป็นท่านี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆนะคะ ให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับการย่นระยะเวลาของมันให้มันเร็วขึ้น ให้มันเกิดท่านี้ได้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือให้เรากด อาร์ สอง สองครั้ง แล้วตามด้วยกด อาร์ หนึ่ง อีก สองครั้ง อ่า แบบนี้กด กดนะคะ เตรียมตัวนะคะทุกคน กด อาร์ สอง อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แน่ เห็นไหม แค่นี้เองค่ะ เร็วกว่าเห็นเห็น และทีนี้นะคะ และเช่นเดียวกันนะคะทุกคน ถ้าปิดฉากของการโจมตีหนัก ก็ให้เรากดแบบนี้นะคะ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สอง อ่ะ มันก็จะเร็วกว่า มันเป็นเทคนิคที่จะทำให้เรากดท่านี้ติดได้เร็วกว่าปกตินะคะ เป็นการที่เราจะปิดฉากด้วยท่านี้ให้เร็วกว่าปกติ นั่นเองแบบนี้ โอเคนะคะทุกคน เอาล่ะเรามาต่อกันที่ข้อต่อไป ข้อที่สามนะคะ เป็นเรื่องของขวานน้ำแข็งนะคะ อ่า เป็นท่าเอ่มคลาดน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวกดให้ทุกคนดู ท่าคาดน้ำแข็ง อ่า ท่านี้ดูนะ เป็นยังไงนะ เออ คือแบบนี้นะคะ ซึ่งท่านี้นะคะ เรา เอ่อ โดยปกติเนี่ย เราต้องกด อาร์ หนึ่ง ค้างนะคะ เดี๋ยวลองกดให้ทุกคนดูนะคะ ว่าปกติมันเป็นยังไงเนี่ย อ่ะ แบบนี้ทุกคนก็จะคิดว่า เออ กด อาร์ หนึ่ง ค้างแบบนี้กว่าจะติด วันนี้ก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ สำหรับคนที่อยากเล่นธาตุ สำหรับคนที่ชอบในการเล่นธาตุ ก็คือให้ทุกคนกด อาร์ หนึ่ง ค้างไปเลยค่ะ ยาวๆนะ เดี๋ยวลอง ลองเรียกมอนออกมาก่อนนะคะ จะได้ลองให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่ากด อาร์ หนึ่ง คือกด อาร์ หนึ่ง ค้างแบบไม่ต้องปล่อยเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้คือการกด อาร์ หนึ่ง ธรรมดานะคะ กด อาร์ หนึ่ง แล้วปล่อย อาร์ หนึ่ง แล้วปล่อยเนี่ยคือท่าธรรมดา ทีนี้ อ่ะ เรามาลองการเป็นแบบกด อาร์ หนึ่ง ค้างแบบไม่ปล่อยเลยนะคะ นี่ นี่ เป็น เนี่ย มันจะไปได้เรื่อยๆเลย คือมือเรานิ้วเราอ่ะไม่ต้องออกจาก อาร์ หนึ่ง เลยนะคะ ทุกคน กดไปเลยรัวๆเลยนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะ อยากจะบอกว่าเหมาะสำหรับการกำจัดศัตรูแบบเป็นกลุ่ม แบบนี้นะคะ เนี่ย ที่ให้ทุกคนดูอย่างอยู่แบบนี้นะคะ อืม อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะ เพราะบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย กด อาร์ หนึ่ง ได้ทีเดียวอะไรเงี้ย อ่า กด อาร์ หนึ่ง แล้วปล่อย อาร์ หนึ่ง แล้วปล่อยอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเคล็ดลับของมันก็คือ คุณไม่ต้องปล่อยค่ะ คุณสามารถกด อาร์ หนึ่ง ค้าง แล้วมันก็จะเกิดเป็นท่าแบบเมื่อสักครู่ได้เลยนะ เนี่ย เนี่ย ท่าแบบนี้ได้เลยนะคะ ปึ๊บ เนี่ย อันนี้คือไม่ได้ปล่อย อาร์ หนึ่ง เลยนะคะ อันนี้คือกด อาร์ หนึ่ง ค้างตลอดเลยนะทุกคน โอเค แบบนี้นะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในข้อนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอไปเริ่มที่ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ยังอยู่กับขวานน้ำแข็งนะคะ ทีนี้เราจะไปดูกันที่ท่ากับดักอสรพิษนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูตัวอย่างของท่านี้นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าท่านี้แอนิเมชันของเขาในการสตาร์ทมันเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ เนี่ยกว่าขวานมันจะเร่งออกไปเนี่ย กว่ามันจะชาร์จออกไปเนี่ย ซึ่งเวลาที่เราจะชาร์จขวานออกไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ศัตรูตีเรากลับคืนมาก็ได้นะคะ เออ จากที่เราจะไปฆ่าศัตรูจะกลับกลายเป็นว่าศัตรูจะมาฆ่าเราแทนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกเทคนิคว่าทำยังไงถึงทำให้ความช้าของท่านี้มันเร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำยังไงนะ ก็คือให้เรากด อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สอง ค้างค่ะ แค่นี้เลย อาร์ สอง อาร์ สอง ค้าง เนี่ยได้แล้ว ซึ่ง เออทุกคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ยทำไมในรูปอะมันเหมือนมันตีหลายครั้งวะ มันเหมือนไม่ได้ตีสองครั้ง อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะเรากดแค่สองครั้งนะคะ คือ อาร์ สอง แล้ว อาร์ สอง ครั้ง แต่แอนิเมชันมันอะคือมันเหมือนเรากดหลายครั้งนะ แต่จริงๆแล้วเรากดแค่สองครั้งเท่านั้น แล้วก็ทำให้ท่าเนี้ยมันออกไปเร็วขึ้น อืม เดี๋ยวเรามาลองลองกับศัตรูเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าข้อดีของท่านี้นะคะ คือศัตรูมันจะกระดอนขึ้นมาตรงหน้าเราพอดีนะ ให้เราฟันพอดีนะ ดูนะทุกคนดูนะ เดี๋ยวเราเบรกเบรกการมาก่อน อ่ะ อาร์ สอง อาร์ สอง ครั้ง อ่ะ มันก็จะกระดอนขึ้นมาพอดีนะคะ เนี่ย คือ อาร์ สอง ครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเสยศัตรูขึ้นไปนะคะ ส่วน อาร์ สอง ครั้งที่สองที่เรากด อาร์ สอง ครั้งครั้งที่สองเนี่ยนะคะ จะเป็นการตบศัตรูลงมา เนี่ย จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย ดูนะ ดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ อย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าดูจากในภาพในแอนิเมชันแล้วเหมือนเรากดหลายรอบนะ แต่ที่จริงแล้วเรากดแค่สองครั้งเท่านั้นนะคะทุกคน แค่นี้เลย เนี่ย อ้อเราก็ทำให้ท่านี้มันเร็วขึ้นได้แล้วนะคะ เอาล่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะของเทคนิคในครั้งนี้ แต่นะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปกันที่ข้อสุดท้ายนะคะ อยากจะรบกวนทุกคนนะคะได้ที่ได้เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะคะ ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ อยากจะบอกว่าทุกการกด Subscribe ของทุกคนมีความหมายต่อช่องนี้มากๆนะคะ ยังไงแล้วก็รบกวนทุกคนนะคะ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ กดให้หน่อยนะคะทุกคน เฮ้ย เอาละขายตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอไปต่อกันที่ข้อสุดท้ายตามสัญญานะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะบอกทุกๆคนว่าทุกๆการโจมตีของเครโทสนะคะ ของตัวเอกของเราเนี่ย มันสามารถ cancel ได้นะคะ โดยการ cancel ยังไง cancel โดยการเรากด dodge ค่ะ พอเราฟันปุ๊บ กด dodge ฟันปุ๊บ กด dodge อ่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย แบบเนี้ย แบบตัวอย่างที่ทำให้ดูเนี่ย อ่ะ เราสามารถ cancel ท่าโจมตีของเราได้นะคะ ซึ่งถ้าทุกคน เอ่อ อาจจะมีบางคนถามว่า อ้าว แล้วมันแบบมีประโยชน์ยังไง ไอ้ท่า cancel attack นี้มันมีประโยชน์ยังไง มันสำคัญยังไงเหรอ ทำไมต้อง cancel หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะบอกว่าความสำคัญของมันก็คือ ไว้ในกรณีที่เรากำลังปล่อยท่าโจมตีออกไป แล้วมันดัน ดันนะคะ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ศัตรูจะตีเรามาพอดี ดังนั้นการที่เราจะกด cancel ท่าโจมตีของเราเนี่ย dodge หลบออกมาเนี่ย เท่านี้มันก็จะทำให้เราสามารถหลบ damage ของศัตรูได้แล้วนะคะ เนี่ยข้อดีของมันคือตรงนี้เลย อืม เพราะบางทีถ้าเราแบบปล่อยท่าออกไปเลย โดยที่เราแบบศัตรูก็จะตีมา เราก็จะตีไปแล้วเราไม่หลบศัตรู มันเราก็จะโดน damage เข้าหน้าไปเต็มๆเลยนะคะ มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราดันฟันไปพร้อมกับจังหวะที่ศัตรูตีมาแล้วเรา dodge หลบเพื่อเป็นการหลบ damage นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับข้อสุดท้ายมีทั้งหมด ห้า ข้อนะ จบกันไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะที่ได้เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกคนได้มีความสนุกกับการเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกันได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้เข้ามารับชมนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปเทคนิคต่อไป อ่า เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ